เกาหลีใต้นิยมคริปโตเพิ่มขึ้น รายงานล่าสุดเผยชาวเกาหลีใต้ใช้คริปโตพุ่งแตะ 6.45 ล้านคน คิดเป็น 12.9% ของประชากรครับ และนี่คือข่าวที่ผมนำมาอัปเดตให้รับทราบนะได้รู้กันเกี่ยวกับเรื่องของความนิยมคริปโตในกลุ่มคนที่เป็นชาวเอเชียเหมือนกับเรานะครับและเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคราวนี้นะครับไม่ได้พูดถึงแค่ Bitcoin แต่พูดถึงความนิยมในคริปโตมากขึ้นนะครับคณะกรรมการบริหารทางการเงินหรือ FSC ของเกาหลีใต้ครับได้เผยแพร่ผลสำรวจครับที่แสดงให้เห็นถึงจำนวนผู้ใช้สกุลเงินดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในประเทศครับโดยผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้ใช้สกุลเงินดิจิทัลมีจำนวนถึง 6.45 ล้านคนคิดเป็น 12.9% ของประชากรทั้งหมดของเกาหลีใต้ เป็นที่น่าสังเกตครับว่า 4.55 ล้านคนของผู้ใช้เหล่านี้เนี่ยเป็นนักลงทุนรายย่อยครับที่มีมูลค่าคริปโตน้อยกว่า734 ดอลลาร์ หน่วยข่าวกรองทางการเงินของเกาหลีใต้ครับ ภายใต้กวางพักนะครับได้ทำการสำรวจธุรกิจที่รายงาน 29 แห่งในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 โดยมีเป้าหมายเพื่อทำความเข้าใจสถานะปัจจุบันนะครับของตลาดสินทรัพย์ เสมือนในท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากว่าราคาของตลาดของสินทรัพย์เสมือนเพิ่มขึ้นมีการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับในขนาดธุรกรรมเฉลี่ยต่อวัน 24% มูลค่าตลาด 53% และเงินฝากที่ชนะ 21% เมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปี 2023 ในเกาหลีใต้ นอกจากนี้ครับจำนวนผู้ใช้ที่ทำธุรกรรมเพิ่มขึ้น 6% ผลสำรวจยังเน้นย้ำว่าจำนวนรายการเอาคอยใหม่ครับในตลาดวอนเกาหลีก็เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 70% ครับอย่างไรก็ตามครับด้วยจำนวนธุรกรรมที่ถูกระงับในตลาดเหรียญที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก 42% จำนวนเหรียญทั้งหมดจึงลดลงเล็กน้อยนะฮะ 3.5% ครับ ผลจากการสำรวจเตือนว่าแม้ว่าจะมีการเติบโตแต่ความผันผวนของราคาสินทรัพย์เสมือนยังคงสูงถืออยู่ที่ 62% ครับและเรียกร้องให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจอย่างรอบคอบในการลงทุนนะครับนอกจากนี้ครับ จำนวนผู้ให้บริการสินทรัพย์เสมือนที่ประกาศปิดกิจการก็ยังคงเพิ่มขึ้นเป็น 4 รายครับกระตุ้นให้ผู้ใช้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ นี่คือความเคลื่อนไหวในเรื่องของเงินดิจิทัลในต่างประเทศนะครับได้เห็นไหมครับว่าในเกาหลีใต้เนี่ยที่มีการพัฒนาหลายๆอย่างมากกว่าประเทศไทย ยังมีคนใช้อยู่เพียงแค่จำนวนน้อยครับเอาจริงๆประมาณสัก10ตีว่าสัก 12% ใช่ไหมฮะ 12-3% เนี่ย ถือว่าน้อยมากครับตีกลมๆ 10% แล้วคุณรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเองก็ไม่ได้ต่างกันเผลอๆน้อยกว่านั้นด้วย แล้วในโลกนี้ทั้งใบมันก็คือประมาณ 10% ถึงไม่เกิน 20% ของทั้งโลกครับเห็นไหมครับว่า วงการ cryptocurrency หรือว่าเงินดิจิทัลเนี่ยมันกำลังเติบโต มันเพิ่งเริ่มต้นนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมา 10 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่คนยังสนใจน้อยมาก ยังมีคนอีกมากครับ 80-90% ของโลกใบนี้ทั้งโลกครับที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับคริปโต หรือไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไป หรือรู้แต่ไม่สนใจไม่อยากยุ่งนะครับ ทั้งที่เห็นไหมครับว่า มีคนเข้ามาเนี่ยในตลาดนี้ประมาณสัก 10-20%เนี่ยแต่มันทำให้การเติบโตนะฮะตัวเลขต่างๆนี่โอ้โหทวีคูณอย่างมหาศาลรวมถึงหลายประเทศครับ ก็เริ่มมาถือครองบิตคอยน์มากขึ้น รวมถึงอเมริกาเองก็ขยับครับในเรื่องการปรับกฎหมาย จนถึงการมีกองทุน Bitcoin ETF นั่นเอง นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง นี่คือสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกใบนี้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนมองข้ามไม่ได้ คุณจำเป็นครับต้องเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ต้องเข้าใจตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ Bitcoin ยังมีเรื่องของ cryptocurrency ตัวอื่นๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือเมื่อเข้ามาตลาดนี้แล้วมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ในทุกแพลตฟอร์มนะฮะใหม่ๆ มันจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเสมอ มีหลายโครงการหลายโปรเจกต์ที่เป็นเรื่องหลอกลวง และมีหลายโครงการที่เป็นเรื่องจริง เราจึงจำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ครับ แล้วก็การเรียนรู้ที่มากพอ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นในการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในครั้งนี้ แน่นอนครับว่าเงินดิจิตอลคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันนี้มีเรื่องของ AI ยังมีเรื่องของ robot ต่างๆ เข้ามาอีก เห็นไหมครับว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วใครล่ะครับที่จะบอกว่าฉันไม่อยากเปลี่ยนแปลง ฉันจะเป็นคนเดิม ฉันจะอยู่ในยุคที่เป็นยุคดั้งเดิม ยังคงจะใช้ทุกอย่าง manual อยู่ ฉันจะจุดตะเกียง อันนี้คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงไปตามโลกใบนี้ และการเปลี่ยนแปลงทำให้สิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์อยู่รอดได้ และทุกชีวิตก็เช่นกัน ต้อง ปรับตัวและก็อยู่ให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ เรามีข่าวสารแบบนี้มาให้คุณได้อัปเดตทุกวัน โดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin นะครับ ที่นี่ครับ BitcoinCrazy ครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin นะครับ เจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ช่องนี้เท่านั้นเลยครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยนะครับ support กันได้ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆ และคุณสามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ผ่านทาง True Money Wallet ที่ให้ไว้นะครับ และถ้าเกิดว่าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปนี้สามารถกดได้นะฮะใต้คลิปนะฮะเพื่อเป็น member รายเดือน แต่ถ้าเกิดไม่เห็นไม่เป็นไร เพราะบางทีมีปัญหาเรื่องระบบหลังบ้าน คุณก็สามารถเติมมาที่ True Money Wallet ได้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะเทรดคริปโตนะฮะ แล้วไม่รู้จะใช้บริการผู้ให้บริการเจ้าไหน หรือบางคนมีอยู่แล้ว เคยใช้อยู่แล้วแต่อยากได้เพิ่มก็นำ Bybit นะครับ Bybit คือ Top 5 ครับหรือว่า 1 ใน 5 ผู้ให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตระดับโลกครับที่ได้รับการยอมรับสูงมากๆ มีคนใช้เยอะมาก แพลตฟอร์มปลอดภัยมาก ใช้งานง่ายมาก มีเหรียญเยอะมากๆ ที่สำคัญมีเหรียญ KUB ของ Bitkub ด้วยนะ อยู่ในกระดานนี้ ใครอยากที่จะใช้บริการโดยที่ได้สิทธิพิเศษเช่น Reward นะครับ หรือว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆมากมาย หรือว่าได้รับส่วนลดในการซื้อขายคริปโตในระยะยาว คุณสมัครได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ ดูจบแล้วเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้ กดที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ลองหาดูนะ แค่นี้ครับคุณก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ